สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเมะทุกคน วันนี้ Nicku อนิเมะจะมาเล่าเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลย เล่มที่สิบสี่ บทที่สอง พาร์ทที่แปด อาจารย์ราฟาเอลทวงค่าเค้กและการปรับความเข้าใจกันของสองพี่น้อง ผมก็อยากได้รับการเยียวยาจากความหวานของขนมเค้กนั้นเหมือนกัน ถึงแม้ว่าผมจะคิดอย่างนั้น แต่กีก็ดูเหมือนจะไม่สนใจและปล่อยผมทิ้งเอาไว้ เอาเถอะริมารุ กลับมาคุยเรื่องที่เราเพิ่งพูดกันไปเถอะ ผมรู้สึกได้ว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างแน่นอน อืม หัวข้ออะไรล่ะเจ้าเพิ่งทำให้คนของเจ้าลืมตาตื่นขึ้นมาตามที่เพิ่งบอกไป ข้าอยากจะถามว่าเจ้าสามารถใช้สิ่งนั้นให้กับคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของข้า ด้วยพลังนั้นของเจ้าได้ด้วยหรือเปล่า ผู้ชายคนนี้ช่าง ดูเหมือนฉันทำได้ไหมล่ะ ก็เช่นอย่างนี้ไง ใช้ความสามารถที่เจ้ามี แล้วก็ใช้ความสามารถนั้นไง ผมคิดว่าผมประมาทเกินไปซะแล้ว ผมเลยคล้อยตามคำถามของกีที่ถามออกมาไปอย่างตรงไปตรงมาไม่ไม่ไม่ ผมไม่ใช่คนประเภทพูดออกมาตรงๆ เหมือนอย่างเขา เหมือนผมจะไม่สามารถยืนกลางในเรื่องนั้นได้ น่าเสียดายถ้าผมสนใจเกี่ยวกับเรื่องนั้น ก็เหมือนผมแพ้ ยิ่งไปกว่านั้นคำถามของกีคงต้องได้รับคำตอบ เอายังไงดีตอนนี้ คำตอบเป็นไปได้ อืม โดยที่ไม่ต้องรอให้ผมถามคำถามในความคิดของผม ก็ได้รับคำตอบคงจะรู้สึกเหงาเล็กน้อยมาตลอดเลยสินะ ผมมีความรู้สึกว่าคุณราฟาเอลมีความตั้งใจที่จะจัดการกับปัญหาของผม คำตอบไม่มีเจตนาเช่นนั้น เอ๊ะ เหมือนจะดูโกรธเล็กน้อยแฮะ และมันคงเป็นการไม่ดีที่จะไม่ให้คุณราฟาเอลยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่ผมสามารถพึ่งพาได้ก็มีแต่คุณราฟาเอลเท่านั้นแหละ และคงจะไม่ดีแน่ถ้าผมถูกคุณราฟาเอลทอดทิ้ง ดังนั้นผมเลยถามอย่างจริงจังผมไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับลูกน้องของกีในเฉลียงทางเดินวิญญาณเลย แล้วตกลงจะทำได้เหรอ คำตอบ ใช่ แม้ว่าจะไม่ใช่อสูรที่เชื่อมโยงกันในวงวานของจิตวิญญาณ แต่การบังคับแทรกแซงก็สามารถเป็นไปได้ ข้อกำหนดเบื้องต้นคือบุคคลคนนั้นจะต้องไม่ต่อต้าน และมีคุณสมบัติในการที่จะสามารถลืมตาตื่น จึงจะสามารถให้พลังงานและช่วยให้วิวัฒนาการได้ อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะแต่นั่นก็ยังทำให้ผมมีคำถามอีก ผมมีจำนวนวิญญาณอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ผมไม่รู้ว่าเขาต้องการให้คนของเขาลืมตาตื่นขึ้นมากี่คน แต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องสำคัญเรื่องนี้ แต่ก็ไม่น่ามีปัญหา ผมแค่ไม่รู้ถ้ายังไม่ได้ลองทำมัน แต่อย่างไรก็ตามผมไม่มีพลังงานเหลือพอที่จะลองในส่วนนี้แล้ว คงต้องปฏิเสธกีอย่างมีมารยาทและทำให้เขาไม่โกรธ อันที่จริงผมมีดวงวิญญาณเหลือเพียงแค่หนึ่งแสนดวง แต่ดูเหมือนกีจะไม่สามารถยืนยันจำนวนดวงวิญญาณที่ผมถืออยู่ได้ ตอนนี้เขาก็คงคิดจะยอมแพ้ไปแล้วล่ะ โอ้ เจ้าสามารถทำเรื่องนี้ได้โดยการมอบดวงวิญญาณเหรอ เหมือนว่าจะไม่มีความรู้สึกที่จะยอมแพ้เลยสินะ อันที่จริงข้าเคยให้ดวงวิญญาณมิสเตอรี่ไปหนึ่งหมื่นดวงแล้ว แต่ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรเลย ไม่มีสัญญาณของการลืมตาตื่นขึ้นแม้แต่น้อย และข้าก็คิดว่ามันคงไม่มีประโยชน์ การให้ดวงวิญญาณโดยตรงคือสิ่งที่เผ่าปีศาจจะทำกันเหรอ แต่มันสามารถทำให้ลืมตาตื่นได้ไหม คำตอบสิ่งที่ผลักดันที่ทำให้เกิดการวิวัฒนาการ จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนดวงวิญญาณให้เหมาะสมกับผู้ที่จะได้รับ เพียงแค่การให้ดวงวิญญาณไปโดยตรง จะไม่สามารถใช้พลังงานนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งไปกว่านั้นประสิทธิภาพของพลังงานที่ให้นั้นจะมีคุณภาพที่ต่ำ จึงมีประสิทธิผลเพียงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผมเข้าใจละหากต้องการให้เมล็ดพันธุ์แห่งจอมมารงอกเงย ก็ต้องรดน้ำให้ถูกวิธี แต่ถึงจะรู้ว่าต้องทำยังไง แต่การทำให้ถูกต้องนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจะไม่ดีกว่าเหรอ ที่จะปล่อยให้เหล่าผู้บริหารลืมตาตื่นขึ้นเอง คำตอบไม่ได้ โดยปกติแล้ว Magical Creature สัตว์อสูรที่ถูกตั้งชื่อโดยตัวตนที่สูงกว่า จะมีความต่างออกไปแม้จะได้รับดวงวิญญาณมาด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่สามารถลืมตาตื่นขึ้นได้ นั่นเพราะเส้นทางการวิวัฒนาการได้ถูกตัดขาดตั้งแต่การได้รับการตั้งชื่อนั่นเอง อืม มันเป็นอย่างนั้นเหรอ แค่การพยายามให้มีคุณสมบัตินั้นก็ยากแล้ว และยังมีสิ่งที่คาดคิดไม่ถึงอีก อย่างไรก็ตาม อสูรส่วนใหญ่ไม่มีคุณสมบัติ และโดยทั่วไปแล้วการวิวัฒนาการนั้นก็จะได้มาจากการได้รับการตั้งชื่อดังนั้นมันก็พูดยากที่จะบอกว่าดีหรือไม่ดี กล่าวโดยสรุปปกติ อสูรที่ได้รับการตั้งชื่อนั้นจะต่างไป ดังนั้นสัตว์อสูรเหล่านั้นจะไม่สามารถดึงพลังงานที่เหมาะสมจากดวงวิญญาณมาใช้กับตัวเองได้ กีเองก็คงไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน ความรู้ของคุณราฟาเอลนั้นช่างน่าชื่นชมจริงๆ การเรียกคุณราฟาเอลว่าอาจารย์นั้นช่างเหมาะกับคำว่าอาจารย์จริงๆ อืม ไม่ไม่ไม่นี่ผมชื่นชมจริงๆนะ จากก้นบึ้งของหัวใจของผมเลย แต่ดูเหมือนว่าหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะต้องได้รับการยกยอ นั่นเพราะว่าผมรู้วิธีที่จะตอบคำถามของกีแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็คุยกันต่อเถอะ คุณมิเชลลี่ แล้วนายเคยลองให้ใครอีกบ้างไหม หรือว่าเป็นคุณเรน ข้าบอกเจ้าแล้วว่าให้เรียกพวกนั้นว่าอะไรก็ได้ นี่มันไม่ใช่คำอนุญาต แต่มันเป็นคำสั่งแล้ว ถ้างั้นคราวหน้าผมจะเรียกพวกเธอใหม่แล้วกันถ้างั้นนายเป็นคนตั้งชื่อให้สองคนนี้ใช่ไหม ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้ารู้เรื่องนั้น ใช่แล้วล่ะ ข้าเป็นคนตั้ง แล้วมันทำไมล่ะ <laughs> ถ้าถูกตั้งชื่อโดยตัวตนที่สูงกว่าดูเหมือนว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะหืมมันเป็นอย่างนั้นเองเหรอนั่นก็หมายความว่าไม่ว่าจะให้ดวงวิญญาณขนาดไหนก็ไม่มีประโยชน์สินะถ้าอย่างนั้นเจ้าสามารถจับคู่พลังงานที่เหมาะสมและมอบให้เจ้าพวกนั้นได้หรือเปล่าชัดเจนแล้วว่าแม้จะต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการที่จะเข้าใจเรื่องต่างๆเหล่านี้แต่กีก็สามารถเข้าใจเรื่องทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องทั้งหมดโดยไม่มีข้อผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมมีเรื่องอยากจะถามนายหน่อยนะผมก็เพิ่งรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้นะตอนนี้ผมค่อยๆเข้าใจนิสัยของกีมากขึ้นแล้วแม้ว่าคำพูดของกีจะฟังดูเหมือนเป็นการขอร้องกับผมแต่เขาไม่ได้คิดถึงความเป็นไปได้ที่ผมจะปฏิเสธอย่างแน่นอนและการปฏิเสธนั้นก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวเกินไปที่ผมจะสามารถกล้าพูดออกมาได้ในตอนนี้ผมก็ยังต้องคิดถึงตัวเองไว้ก่อนเพราะฉะนั้นผมจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากฟังความปรารถนาของกีอืมให้ผมอธิบายให้ชัดเจนอีกครั้งนะแม้ว่านายจะมีดวงวิญญาณมากพอแต่ก็ไม่สามารถวิวัฒนาการได้ถ้าไม่มีคุณสมบัติไม่มีปัญหาทั้งคู่มีคุณสมบัติที่ตรงตามเงื่อนไขในการที่จะลืมตาตื่นขึ้นได้ถ้าอย่างนั้นเจ้ามาทำให้พวกเขาลืมตาตื่นขึ้นเถอะกีประเมินสองคนนี้ว่าเป็นแค่ขยะและไม่สามารถใช้งานได้และนั่นก็เป็นทั้งหมดดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างที่แปลกเกี่ยวกับมาตรฐานการตัดสินของกีเท่าที่ผมรู้มิเชลลี่และเรนควรจะเป็นตัวตนที่อยู่ในระดับเดียวกับจุดเริ่มต้นนั่นคือเทียบเท่ากับพวกเทสทารอสซาและสาวๆมันเป็นการพิจารณาแบบไหนที่จะพูดว่าบุคคลแบบนี้เป็นคนที่ไร้ประโยชน์ยิ่งคิดก็ยิ่งทำให้รู้สึกไม่สบายใจที่จะคิดว่ามีคนโง่ที่อยู่ข้างๆผมที่จะไปยั่วยุกีเออลืมไปเลยที่เหลือก็คือคำถามที่ว่าเจ้ามีดวงวิญญาณเพียงพอไหมมีเพียงแค่สองคนคือมิสเตอรี่และเรนที่อยากจะให้ปลุกให้ลืมตาตื่นขึ้นใช่ไหมใช่แล้วล่ะแล้วต้องใช้ดวงวิญญาณเท่าไหร่ล่ะหากจะทำให้ตัวเองลืมตาตื่นขึ้นใช้ดวงวิญญาณเพียงแค่หมื่นก็พอแต่สำหรับผู้ใต้บังคับบัญชาที่ติดต่อกันผ่านเฉลียงทางเดินวิญญาณนั้นต้องใช้ดวงวิญญาณมากกว่าสิบเท่าหรือประมาณหนึ่งแสนแต่คราวนี้เป็นบุคคลที่สามที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันผ่านเฉลียงทางเดินวิญญาณอย่างนั้นก็น่าจะมีประสิทธิภาพน้อยลงในกรณีนี้ปริมาณที่จำเป็นก็น่าจะคือคำตอบ ห้าแสน ดวงวิญญาณฮะครึ่งล้านเลยเหรอคนคนหนึ่งต้องใช้ สองแสนห้าหมื่น ดวงวิญญาณสำหรับพวกเขานี่เป็นจำนวนที่ปกติเหรอตั้งยี่สิบห้าเท่าต่อให้เทียบกับอสูรที่อยู่ในวงวานมันก็ตั้ง สองจุดห้า เท่าเลยนะมันเป็นจำนวนที่มหาศาลจริงๆแต่เนื่องจากถ้าคุณราฟาเอลพูดอย่างนั้นอืมผมคิดว่าถ้ามีสักครึ่งล้านก็พอแล้วล่ะหืมนั่นโอเคใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็ดีข้าคงไม่จำเป็นต้องไปฆ่าเพิ่มแล้วล่ะเพราะปริมาณที่ข้ามีอยู่นั้นก็เพียงพอแล้วน่าแปลกใจเอ๊ะแล้วถ้ามันไม่พอล่ะนายต้องการจะทำอะไร ผมได้เพียงแค่หัวเราะอย่างแห้งๆ ถ้าเรื่องมันจะต้องเป็นอย่างนั้น ผมก็คงจะต้องหยุดยั้งกี แต่โชคดีที่สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ความคิดเกี่ยวกับการที่ต้องมีคนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก ก็ทำให้ความรู้สึกของผมนั้นรู้สึกสับสนไปหมด การให้ค่ากับสิ่งต่างๆนั้นต่างกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็คงไม่มีอะไรจะพูด คงได้แต่ต้องสวดภาวนาเงียบๆในใจ ว่าไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งในผลประโยชน์ในอนาคต เบนนิมารุและชูนะฟังการสนทนาของผมกับกีอย่างประหม่า และผมไม่คิดว่าจำเป็นต้องปิดบังการสนทนานี้กับกี กับพวกเขาทั้งสองคน แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เรียกแขกมาเถอะ อย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังมีชิออนและดิอโบด้วย ในขณะที่กีอยู่ในอารมณ์แห่งความสุขและกำลังกินเค้ก และนี่ก็เป็นอันที่สามแล้ว ดูเหมือนว่าเขาคงจะถูกใจมันมาก หลังจากที่ให้ดวงวิญญาณแก่ผมครึ่งล้าน เขาก็มีท่าทีเหมือนกับว่างานของเขาได้จบลงไปแล้ว แม้ว่าคุณราฟาเอลจะยืนยันกับผมว่าเงื่อนไขได้ครบถ้วนแล้ว แต่ผมรู้สึกเหมือนกับว่าไม่สามารถปล่อยเรื่องนี้ไปได้ อาจจะเป็นเพราะผมเป็นคนใจแคบเหรอ ขณะที่ผมกำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ชูนะก็พามิสเตอรี่และเรนกลับมา ไม่เลวเลยท่านริมารุ เป็นเค้กที่ดีมากๆ ข้ารู้สึกซาบซึ้งมากกับความใจกว้างและพยายามที่จะสอนสูตรให้แก่พวกเรา มิสเตอรี่รู้สึกชื่นชมและยินดี และเรนก็รับทราบในสิ่งนี้ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะพูดคุยกันได้ด้วยดี และพวกเขาก็ยังคงมีมารยาทกับชูนะ ถ้าแค่มีความสุขแล้ว คุณก็จะไม่สามารถเล่นเกมที่น่าเบื่อ อย่างการเอาโลกมาเป็นการพนันได้ ผมคิดว่าโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่น่ามหัศจรรย์จริงๆ และทั้งสองคนนี้ก็สมบูรณ์แบบในฐานะสาวใช้ พวกเธอไม่มีรสนิยมที่ชอบทำลายล้างเหมือนอย่างชีออน และดูเหมือนว่าพวกเธอจะเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว แต่ถึงอย่างนั้นพิธีกรรมวิวัฒนาการก็คงยังต้องดำเนินต่อไป ผมได้รับคำขอบคุณนั้นจากพวกเธอแล้ว ผมหวังว่าในอนาคตเราจะได้ร่วมงานกัน การทำงานร่วมกับคนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ผมหวังว่าจะมีความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับการปฏิบัติของอีกฝ่ายด้วย นั่นก็เป็นเรื่องที่โอเคไม่ใช่เหรอ อืม ดูเหมือนว่าริมารุจะมอบพลังให้กับพวกเจ้านะ ก็ขอบคุณหน่อยแล้วกัน นายก็ด้วย ผมกลืนคำพูดของผมลงไปและยิ้มทันทีให้กับทั้งสองสาว สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการวิวัฒนาการคือ คาดว่าอาจจะเกิดสภาวะที่หลับไหลที่เรียกว่า Harvest Festival เทศกาลเก็บเกี่ยวได้ และมันเป็นเรื่องยากที่จะกลับมาถ้าตกไปอยู่ในสภาวะนั้น ถ้าอย่างนั้นพวกเธอก็อยู่ที่นี่สักสองสามวันเถอะ กีและพวกเธอสามารถใช้ประตูเคลื่อนย้ายผ่านมิติ เพื่อเข้าออกในเขาวงกตได้ถ้าได้รับการอนุญาตจากรามิริส หลังจากที่พิธีกรรมวิวัฒนาการได้เริ่มต้นขึ้น มันก็เป็นการยากที่จะหยุดยั้ง ผมจึงไม่คิดว่ากีจะพาทั้งสองคนกลับไป ดังนั้นผมจึงวางแผนที่จะจัดเตรียมห้องเอาไว้ด้วยเช่นกัน และมันก็น่าจะเป็นเรื่องดี อืม ไม่น่ามีปัญหา ผมจะส่งกีกับเวลซาร์กลับก่อน นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ การเจรจาต่อรองดำเนินไปโดยไม่มีปัญหา และผมก็คิดว่าคงใกล้ถึงเวลาที่กีจะกลับแล้ว อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าจะพาสองคนนั้นกลับเอง ไม่ต้องกังวลนะ รีบเพิ่มพลังให้พวกเขาเร็วๆเข้าสิ หืม ปฏิกิริยาที่คาดไม่ถึงของกีทำให้ผมส่งเสียงออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ และไม่ใช่แค่ผม มิสซารีและเรน ซึ่งเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงก็แสดงท่าทีตกใจเช่นกัน สีหน้าของพวกเธอบ่งบอกว่ากีไม่เคยทำสิ่งนี้กับพวกเธอมาก่อน จะพูดว่ากีมีวิธีการคิดและพิจารณาเป็นของตัวเองนั่นก็ใช่ บอกตามตรงว่ามันช่างปวดตับ ผมไม่ต้องการให้กีเห็นพลังของผม และต้องการให้เขารีบกลับไป จากนั้นณจุดนี้ก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับผม ผมเคยคิดว่าผมกับกีมีความคล้ายคลึงกัน แต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีความเหมือนกันเป๊ะๆเลยก็ได้ ถ้าเป็นตัวผมเอง ผมก็จะสังเกตด้วยว่าอีกฝ่ายกำลังทำอะไรอยู่ แล้วคงให้คุณราฟาเอลดูว่าการทำซ้ำนั้นจะเป็นไปได้หรือเปล่า แม้ว่าจะไม่สามารถเลียนแบบพลังนั้นได้ แต่การได้รับรู้ข้อมูลเพื่อกำหนดมาตรการรับมือก็มีคุณค่ามหาศาลแล้ว จากมุมมองนี้ก็เป็นไปได้ที่กีจะคิดแบบเดียวกัน และมันก็ยิ่งมีเหตุผลมากขึ้นสำหรับผมที่จะหลีกเลี่ยงการเปิดเผยไพ่ตายนี้แก่กี หรือสิ่งที่กล่าวมานี้มันไม่ได้ถูกเปิดเผยไปแล้วใช่ไหม คำตอบไม่มีปัญหา มีเพียงกรัตโทนี่ราชาแห่งความตะกละตะการเท่านั้นที่เปิดเผย ที่เหลือจะถูกเก็บซ่อนไว้ นี่ช่างสมกับชื่อราฟาเอล ราชาแห่งภูมิปัญญาอย่างแท้จริง นั่นก็คือแม้กระทั่งกีก็สามารถถูกหลอกได้ หากมอบเขาให้อยู่ในมือของคุณราฟาเอล ประเมินได้ว่ายังไม่ถูกเปิดเผย แต่ก็ประมาทไม่ได้เช่นกัน ดังนั้นผมหวังว่าจะไม่มีข้อมูลที่รั่วไหลอีกต่อไป ไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นไร ยังมีห้องอีกเยอะแยะ ไม่ต้องห่วงนายอยู่ต่อเถอะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจุดประสงค์ของกี คือการจะสังเกตความสามารถของผม ผมทนไม่ได้หรอกที่จะมีแต่ผมที่จะต้องโชว์ไพ่ในมือ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผมจะต้องพากีออกไปจากที่นี่ กีกับผมเผชิญหน้ากันแล้วหัวเราะ ในขณะที่ผมกับกีกำลังต่อสู้กันในทางจิตวิทยาอย่างเข้มข้นนั้น ในเวลานั้นประตูก็ถูกเปิดออก เจอเจ้าแล้วหรือมารุข้าอยากให้เจ้าออกมาข้างนอกบ้างนะ ใช่ใช่ใช่ พวกเราก็กำลังช่วยกันดูจอมอนิเตอร์ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในโลกนี้บ้าง เวลโดราและรามิลิชดูพึงพอใจมาก อย่างไรก็ตามในตอนนี้กำลังคุยกันในเรื่องที่สำคัญมาก และผมหวังว่าพวกเขาจะสังเกตเห็นบรรยากาศ อีกอย่างห้องนั้นเป็นห้องที่ใช้สำหรับเพื่อการสงคราม ไม่ใช่สนามเด็กเล่นของพวกนายนะ มันยังอยู่ในช่วงสงคราม แต่พวกนายน่ะใช้หน้าจอนั้นเพื่อสำรวจหาว่าจะเล่นที่ไหนกันเหรอ มีหลายอย่างที่ผมอยากจะพูดกับพวกเขามากมายเป็นภูเขาเหล่ากา แต่ นั่นก็เพราะผมเองนั่นแหละที่ไม่สามารถบ่นพวกเขาได้ ไปเที่ยวเล่นกันเมื่อสงครามสิ้นสุดลง ผมเคยพูดแบบนั้นมาก่อน และหลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มคุยกันว่าจะไปเที่ยวเล่นที่ไหนดี ทั้งสองคนนั้นมีอายุที่ยืนยาว แต่ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะไม่เคยเดินทางไปท่องเที่ยวทั่วโลก ผมไม่รู้ว่าเพราะเหตุนี้หรือเปล่า ทั้งคู่จึงอยากเดินทางมากและและกระตือรือร้นมากกว่าตัวผม ดังนั้นทั้งสองจึงใช้เวทมนต์อาร์กอสเพื่อสำรวจสถานที่ต่างๆบนโลกนี้อย่างมีความสุขทุกวัน อัตราการใช้พลังงานในแกนเวทนั้นก็ต่ำ เพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถใช้การเฝ้าดูนี้ได้ และใครก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการเปลี่ยนมุมมอง และเปลี่ยนฉากของอาร์กอส มันไม่สามารถฉายภาพถึงสถานที่ทั้งหมดในโลกได้ แต่มันก็สามารถทำให้เห็นได้ในมุมที่กว้างมาก แต่แน่นอนว่าการใช้ปริมาณแกนเวทมากเกินไป ก็จะทำให้เอฟเฟกต์นั้นหายไป ฉันจะตามไปทีหลังนะ แต่ขอเวลาเงียบๆให้ฉันก่อนเถอะ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นบทเรียนที่ดีที่จะสอนพวกเขาไม่ให้สร้างความวุ่นวายเมื่อมีแขก และนี่ก็เป็นความรับผิดชอบในฐานะผู้ดูแล ท้ายที่สุดนั้น ผมก็ต้องการไปนั่งสืบหาพื้นที่บนโลกกับพวกเขา เอ้ย ไม่สิ นั่นไม่ใช่เรื่องจริง สิ่งสำคัญคือต้องตำหนิพวกเขาเพื่ออนาคต ปล่อยมันไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมกำลังยุ่งอยู่กับกี และเพื่อการนั้นต้องเอาเวลโดล่าออกไปจากที่ตรงนี้ก่อน และในขณะนั้น เอ๊ะ นี่มันกีนี่นา จะให้ข้าช่วยอะไรหรือเปล่าริมารุ รามิลิสหันไปเจอกี และเวลโดล่าก็เข้ามา ดูมีความสุขจังเลยนะ เวลโดล่าซังอะไอ้ยะทำไม ทำไม ทำไม ทำไมพี่สาวข้าถึงมาอยู่ที่นี่ ข้าคิดว่าเจ้าจะโตขึ้นแล้วซะอีก แต่ไม่คิดว่าเจ้าจะยังส่งเสียงเอะอะโวยวายเหมือนเดิม ถึงกระนั้นการกลายร่างเป็นมนุษย์ก็เป็นการแสดงที่น่าทึ่งมาก ข้ารู้สึกโล่งใจที่ข้าได้เปิดผลึกด้วยตัวเองทท่านพี่ ข้าเองก็มีความสุขเหมือนกัน บรรยากาศที่สนุกสนานก่อนหน้านี้ก็ได้เปลี่ยนไปในทันที เวลโดราก็ตกอยู่ในความตึงเครียดและตัวแข็งทื่อ เวลโดราที่ดูสุภาพนั้น ดูต่างไปจากเวลโดราที่เป็นก่อนหน้านี้ ไม่ได้เจอกันนานหลายปี ข้าเองก็อยากจะค่อยๆคุยกับเจ้าเหมือนกัน ไม่ เอ่อ ท่านพี่ ข้าเองก็ยุ่งอยู่ แล้วก็มีงานต้องทำเหมือนกัน ดังนั้นข้าไม่มีเวลาหรอก ไม่ต้องใส่ใจถึงเรื่องนั้นหรอก กีและลิมารุก็ดูเหมือนว่าจะมีธุระต้องคุยกันยาว ดังนั้นพวกเราค่อยๆไปคุยกันเถอะ เวลซาร์เจตนาเน้นย้ำอย่างช้าๆ และเป็นการเพิกเฉยโดยสมบูรณ์ ในส่วนที่เวลโดราพูดว่ามีงานต้องทำ เวลโดรามองมาที่ผมและขอความช่วยเหลือ ดังนั้นผมจึงพยักหน้าด้วยความลำบากและบอกเขา ไปเถอะ ท่านริมารุ ข้าจะขอยืมห้องข้างๆหน่อยได้ไหม ได้รับการขอร้องจากเวลซาร์ด้วยรอยยิ้มที่สว่างไสวแล้ว ผมเองก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหม ไม่ผมทำแบบนั้นไม่ได้ แน่นอนได้อยู่แล้ว คงมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะพูดคุยกันสินะ ตามสบายเลย นั่นคือทั้งหมดที่ผมสามารถตอบออกไปได้ ลาก่อนเวลโดรา ฉันจะไม่ลืมความกล้าหาญของนายเลย เวลโดราดูเศร้าหลังจากที่เขารู้ว่าไม่สามารถคาดหวังความช่วยเหลือจากผมได้ แต่มือของเขานั้นก็คว้ารามิริสไว้อย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับคนอื่นเลยไม่ใช่เหรอ ได้โปรดอย่าทิ้งข้าไว้คนเดียว เมื่อมองดูเขาที่น่าสมเพชนั้น ผมก็มั่นใจเลยว่าเวลโดรากับพี่สาวของเขาเวลซาร์นั้นไม่ถูกกัน แต่ดูเหมือนกลัวมากกว่าที่จะไม่ถูกกัน เมื่อพูดถึงการไม่ถูกกันระหว่างพี่น้องนั้น เหมือนว่าในชีวิตเก่าของผมก็จะเป็นเหมือนกัน กีนั้นเป็นผู้ที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จอย่างแท้จริง เขาคำรามแสดงความไม่พอใจผ่านดวงตาสีแดงฝุ่นนั้นของเขา แม้ทว่าพวกเขาจะเป็นเผ่าพันธุ์มังกร แต่ก็มีความคล้ายคลึงกับมนุษย์ อย่างไรก็ตามก็คงไม่มีใครเข้าไปยุ่งระหว่างความไม่ถูกกันของพี่น้องนั้น และสถานการณ์การต่อสู้ที่ดุเดือดนั้น ก็ดูเหมือนว่าเขานั้นจะโชคร้ายกว่าผมซะอีก แต่มันก็ไม่มีอะไรที่ผมต้องเข้าไปทำในเรื่องระหว่างพี่น้อง พลังแกนเวทที่เหมือนกับที่ผมเคยสัมผัสได้จากของเวลโดราก็ออกมาจากพวกเขา ทันใดนั้นผมก็จำขึ้นมาได้ว่า จากครั้งก่อนที่ผมเคยคุยกับเวลโดราในตอนที่ราวกับไม่มีอะไร ขณะที่โต้เถียงกันเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวเวลโดราก็คัดค้านการที่จะไปทางเหนืออย่างเอาเป็นเอาตาย เขาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความหนาวหรืออะไรบางอย่างในสถานที่นั้น ตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกหนาวเย็น แต่มันเป็นความรู้สึกที่ผิดธรรมชาติสำหรับผม กลับมาคิดอีกทีตอนนี้ นั่นก็เป็นการบ่งบอกแล้วว่าเวลซาร์อยู่ที่นั่น เมื่อมองดูเวลโดราในตอนนี้ที่กำลังจับขอบประตูอยู่อย่างเอาเป็นเอาตาย และดิ้นรนที่จะไม่อยากจากไปนั้น ก็ทำให้รู้สึกเศร้าใจมากขึ้นเรื่อยๆ นี่อาจจะเป็นภาพลวงตาที่ผมมองเห็นเหมือนที่คนก่อนกำลังจะตายเห็นก็ได้ เพื่อหลีกเลี่ยงในการที่ผมจะเข้าไปโดนลูกหลงด้วย เพราะฉะนั้นผมจะช่วยเขาสักหน่อยละกัน ถ้าไม่ทำอย่างนั้นผมต้องโดนลูกหลงไปด้วยแน่ ดังนั้นผมจึงพูดขึ้นมา กี้ดูเหมือนว่าพวกนายจะอาศัยอยู่ทางตอนเหนือของอาณาจักรอิกราเซียใช่ไหม อืม ใช่แล้วล่ะ พวกข้าอาศัยอยู่ในสถานที่ที่หนาวที่สุดในโลกที่เรียกกันว่าดินแดนแห่งน้ำแข็ง ข้าไม่ได้ยับยั้งพลังแกนเวทของข้า ดังนั้นมันจึงไม่อำนวยต่อสิ่งมีชีวิตที่จะอาศัยอยู่ที่นั่น เพราะกีเกลียดพวกที่อ่อนแอ เขาจึงไม่ต้องการที่จะอยู่ใกล้พวกนั้น ไม่ใช่แค่กี แต่เวลซาร์ที่ยืนขึ้นและวางมือบนไหล่ของเวลโดรา ก็หันกลับมาหาผมและตอบ ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดี เลยถามออกไปอีกครั้ง สามารถเรียกได้ไหมว่าพลังของคุณเวลซาร์คือพลังแห่งความเย็นเหรอ อากาศที่หนาวเย็นนั้นไม่ใช่ความจริง แต่ดูจากผลลัพธ์แล้วก็ทำให้คิดได้ว่าเป็นอย่างนั้น ผมเข้าใจละ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันต้องไม่ผิดแน่ มันเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากที่เวลโดราผู้ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจและไม่เกรงกลัวอะไรในโลกนี้ จะมีสิ่งที่เขาไม่สามารถรับมือกับมันได้ เวลโดรานายไม่ถูกกันกับพี่สาวของนายเวลซาร์ใช่ไหมพพูดอะไรโง่ๆนะมันไม่มีเรื่องอะไรที่ข้าจะไม่เก่งหรอกนะ อย่ามาทำตัวเป็นเข้มแข็งในเวลาแบบนี้เลย เป็นเพราะเจ้านั่นแหละ ความเสียหายถึงใหญ่โตมาขนาดนี้ ใช่แล้วครับ ยังไงผมก็ดูแลเขาอยู่ เวลซาร์กล่าวด้วยรอยยิ้ม ซึ่งซ่อนไปด้วยความโศกเศร้าอยู่ในนั้น และด้วยสิ่งนี้จึงไม่มีคำถามใดๆอีก ที่จะบอกว่าเวลโดรานั้นไม่ถูกกับพี่สาว เมื่อเวลโดราซังก่อความวุ่นวายหลังจากที่เขาเกิด ข้าก็ได้จัดการและสร้างเขาขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็ว แม้หลังจากการฟื้นคืนชีพไอ้เจ้าโง่นี่ก็ยังก่อความวุ่นวายไปรอบๆ ข้าก็เลยผนึกการเคลื่อนไหวของเวลโดรา จากนั้นก็เนรเทศเขาอย่างอ่อนโยน เพราะไอ้เจ้านี่เป็นเด็กที่ไร้มนุษยธรรม เมื่อมีใครที่เข้าไปรบกวน เจ้านี่ก็จะสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง แล้วถ้าไม่ทำอะไรอย่างการลงโทษแล้วล่ะก็ มันก็จะกลายเป็นเรื่องยุ่งยากที่จะรับมือในอนาคต เวลซาร์พูดถึงเรื่องในอดีตด้วยความรู้สึกราวกับว่าเธอได้ทำในสิ่งที่ดี มันเป็นเรื่องยากที่จะฟังเรื่องนี้โดยปราศจากน้ำตา เวลโดรา นายคงเจองานหนักสินะ เข้าใจแล้วใช่ไหม ริมารุ ในที่สุดเจ้าก็เข้าใจข้าแล้ว เรื่องนี้มันกลายเป็นสิ่งที่ชัดเจนแล้วว่า ไม่มีทางที่จะถูกกันอย่างแน่นอนไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่ใช่การกระทำที่ผิด แต่เนื้อหาที่เล่ามานั้นช่างน่าสะพรึงกลัว และด้วยความเข้าใจผิดนี้ โดยไม่มีความชอบธรรมแก่ตัวเวลโดรานั้น จึงทำให้เวลโดราใช้ชีวิตอยู่มาด้วยความหวาดกลัว และตัวเวลโดราเองก็ด้วย มันกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะต่อต้านเวลซาร์เพราะความมั่นใจมากเกินไปของเขา ถ้าเขายังแกล้งทำตัวเข้มแข็งไม่ยอมหยุด ความสัมพันธ์ก็จะไม่พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ลักษณะเหตุการณ์แบบนี้ ควรจะเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ของเผ่ามังกรหรือเปล่านะ น่าเสียดายที่มันคงไม่เกี่ยวข้องกัน คุณเวลซาร์ครับ บางทีผมอาจจะพูดน่ารำคาญสักหน่อยนะ แต่ขอผมพูดหน่อยว่าเวลโดราคงมีความรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับตัวคุณนะหืมทำไมเหรอ สรุปคืออย่างนี้นะครับ เธอทำเกินไปน่ะ แทนที่จะใช้กำลังบังคับเขาให้ฟัง ตามความพอใจของคุณ เขาน่าจะได้รับการสอนว่าควรทำเช่นไร และปล่อยให้เขาเรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างความดีกับความชั่วด้วยตัวเขาเอง ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลโดล่าถ้าพูดดีๆเขาก็ฟัง เลิกใช้ความรุนแรง แล้วก็แค่พูดในสิ่งที่เราอยากบอก อยู่ที่นี่สิวันนี้ถ้าเธอต้องการนะ ผมเสนอสิ่งนี้ให้กับคุณเวลซาร์หลังจากที่เงียบไปครู่หนึ่งเวลซาร์ก็ถอนหายใจและพยักหน้าเป็นการยืนยัน อืม ริมูรุ เยี่ยมเลยอาจารย์ งั้นเรารีบไปกันเถอะ ข้าเข้าใจล่ะ เมื่อมองย้อนกลับไป ข้าคิดว่าข้าไม่เคยรับฟังความคิดเห็นของเวลโดราซังเลย ข้าจะลองใช้โอกาสนี้ค่อยๆพูดคุยกับเขาดีไหมล่ะ ใช้เวลาค่อยๆพูดคุยกับเรื่องนั้นกันเถอะ และถ้ามันยังไม่เปลี่ยนแปลง ข้าข้าเข้าใจ เวลโดราที่ดูท่าทีเหมือนคนตาย ก็กลับมามีท่าทีอย่างปกติแล้ว ถ้าความแตกแยกระหว่างพี่น้องสองคนได้หายไปเช่นนี้ คราวนี้เวลโดราก็คงไม่ขัดขืนและยอมไปที่ห้องถัดไป แต่เขาก็คงยังคว้าลามิลิสเอาไว้ในกำมือ ดังนั้นในเรื่องนี้ก็อย่าไปมองมันเลย เดี๋ยวก่อน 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 เรื่องนี้อันที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคนนอกเลยไม่ใช่เหรอไง ราวกับว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแบบนั้น แต่เมื่อประตูห้องปิดก็ไม่ได้ยินอะไรอีกต่อไป เอาเป็นว่าผมจะคิดว่าสิ่งนี้เป็นภาพลวงตาละกัน และผมก็หันหน้ากลับไปเผชิญหน้ากับกี ผู้ซึ่งอยู่ตรงนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเล่มที่สิบสี่ บทที่สอง พาร์ทที่แปด อาจารย์ราฟาเอลทวงค่าเค้กและการปรับความเข้าใจของสองพี่น้อง ดูเหมือนว่าตอนนี้เวลโดราและเวลซาร์ก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแล้วนะครับ และกีก็ได้คุยธุระหลายๆเรื่องกับริมารุเรียบร้อยแล้ว เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นยังไง ถ้าอยากทราบก็ต้องมาติดตามต่อกันในคลิปหน้าละครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ